โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถตู้ BoomBoom นะครับผมที่จะมารีวิวรถตู้จัมโบ้ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับผมนะ เป็นรถตู้ทำเงินนะครับผมรถปลดประจำการสภาพเนี้ยบๆใช้งานน้อยๆสี silver เดิมๆจากโรงงานเลยครับโฉมกันดั้มแบบนี้นะกับตัว 3.0 D4D Commuter โฉมกันดั้มคันนี้ครับผมนะวันนี้อยู่กันที่สาขา 2 อีกแล้วนะครับผมนะรถตู้เรามีสต็อกเยอะมากจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวนี่ตอนนี้มี ตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้มี3คันเดี๋ยวอีก2คันที่เหลือเดี๋ยวมารีวิวในคลิปหน้านะผมมาชมคันนี้กันก่อนคันนี้ปี 2018 นะครับผมแต่เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมราคาก็ไม่แรงครับผมดอกเบี้ยพิเศษมีให้เช่นเดียวกันนะสำหรับตัวรถตู้นะครับผมถูกกว่าเจ้าอื่นแน่นอนนะครับผมของแถมอีกเพียบพี่ๆต้องการอะไรโทรมาหาบูมได้เลยครับ 0902989893 ครับผมนะคันนี้ปี 2018 เลยนะปีใหม่มากๆโฉมกันดั้มโฉม minor change แบบนี้นะครับผมก็อย่างที่พี่ๆรู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ สำหรับโฉมยอดนิยมแบบนี้ที่แบบคันใหญ่มากพร้อมรับส่งผู้โดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวได้เลยหรือใช้งานในครอบครัวก็ได้นะครับผมนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างคันนี้ทะเบียนฮนกฮูกอ่าง2879นะครับผมได้รับโปรขับฟรี90 วันเช่นเดียวกันนะครับผมแคมเปญพิเศษเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวดไปจ่ายที่ปีหน้าได้เลยนะถ้าจับจองภายในช่วงนี้นะครับผมนะพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาผมก่อนได้ที่ 0902989893 ได้เลยครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถตู้นะครับผมรายละเอียดมีไม่เยอะผมจะให้พี่ๆเน้นดูความเดิมนะครับผมนะความเดิมของตัวรถว่าเป็นยังไงบ้าง รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับเป็นรถเกรด A คัดคุณภาพมาให้พี่ๆแล้วมีที่มาที่ไปทุกคันแน่นอนนะเล่มไม่มีชำรุดหรือสูญหายนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ แน่นอนนะครับผมน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งยิ่งไม่มีเลยนะครับผมสี silver สวยๆแบบนี้นะเดิมแท้จากโรงงานนะครับเหมือนพี่ๆได้รถใหม่กันไปใช้เลย กระจังหน้าโฉมกันดั้มจะเป็นโครเมียม2ชั้นเส้นใหญ่แบบนี้นะครับผม นะไม่มีร่องรอยของสนิมเลยตัวไฟเช่นเดียวกันไฟ multi-reflector นะครับผมสวยๆแบบนี้โคมไฟใสแจ๋วนะครับบางคันอาจจะยังไม่ได้ปรับสภาพทำความสะอาดนะแต่ว่าอันนี้คือพร้อมขายพร้อมใช้งานแล้วสภาพคล้ายๆกันรถตู้ทุกคันของบริษัทเพชรยนต์บอกไว้เลยครับผมว่าใช้งานได้ตามปกตินะไม่มีตำหนิแน่นอนหาแทบไม่เจอเลยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เป็นรถปลดระวางมาจากศูนย์นะครับผมนะปลดระวางมา นี่ครับผมไฟตัดหมอกมีให้เช่นเดียวกันพร้อมกับแผงระบายอากาศ ชิ้นใหญ่ด้านบนตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผม มาต่อกันเลยแบบรวดเร็ว เหลี่ยมสันครับผมนี่รอยตรงรอยต่อแนบเนียนสนิทนะครับผมไม่มีเพเยออ้าปากมาแน่นอนนะสีเท่ากันทุกจุดสี silver เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมรถตู้ทำเงินนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นึกถึงบูมได้เลยนะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าสีดำชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมสีเดิมจากโรงงานต้องสีดำเท่านั้นนะครับปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ ตัวล้อครับผมคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะแบบ original เลยนะครับผมล้อกระทะแบบนี้รัดด้วยยางดันลอป ปี 21 เลยนะครับผมรหัสยาง 205/70 R15 ยางปี 21 เอาไปวิ่งใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนครับผมยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับตัวรถตู้ของบริษัทเพชรยนต์นะได้ยางใหม่ๆกันไปเลย ตัวซุ้มล้อและเบ้าโช้คนะครับผม นี่ครับมีปั๊มจากโรงงานมาให้เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนรูกลมโครงรูปเดิมตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับผมนะตัวโช้คไม่มีการตัดต่อตัดแต่งน็อตไม่มีขยับเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะ นี่ครับ สภาพเนียนกริบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะเอาไปวิ่งใช้งานอย่างเดียว รับเงินกลับบ้านอย่างเดียวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ โอเคครับมาดูกันในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าด้านหน้านะครับผม คันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนัง3แถว9ที่นั่งฉะนั้นเหมาะมากๆเลยครับผมช่วง high season แบบนี้เอาไปวิ่งใช้งานรับส่งผู้โดยสารนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับผมชาวต่างชาติชอบมากๆนะ commuter โฉมกันดั้มเพราะว่านี่ครับ เพดานเขาสูงมากๆนะแล้วก็นั่งสบายผมได้เป็นเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งด้วยสามารถเอาไปแต่ง VIP เพิ่มได้อีกเยอะเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนี่เบาะหนังแน่นๆแบบนี้ นุ่มๆนะครับ ครบ original นี่ครับผมมีวิทยุมาให้รวมถึงแอร์แบบ manual 3หัวแบบนี้เกียร์ manual 5 speed เช่นเดียวกันพวงมาลัยเดิมแท้จากโรงงานนะครับผม นะ แอร์แบ็กมีมายังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะนี่ครับสำเนาเล่มมีให้คู่มืออยู่ครบแบบนี้เลยนะครับผมรถมีที่ปาที่ไปแน่นอนนะ ประวัติศูนย์ครับผมตรวจสอบได้ เหมือนกัน นะครับรถตู้คันของบริษัทเพชรยนต์เป็นรถเกรด A นะนี่ครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยตามซอกไม่ต้องเก็บสีครับผมนะ เดิมๆแบบนี้ เอาไว้วิ่งใช้งานอย่างเดียวครับผม และก็ไม่ได้ใช้งานหนักด้วยนะสำหรับตัวรถตู้นะ ทุกคันเลยครับผมคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วอยากแกะให้ดูเม็ดอาร์นะครับผมแต่แน่นมากอ่ะนี่เลยดูกันเล็กน้อยนะครับผมเห็นชัดเจนแบบนี้แสดงว่าไม่มีการโป๊สีแน่นอนนะครับผมนะรถไม่มีโดนเลยสักจุดเดียวนะครับ โอเค มาดูเม็ดอาร์คด้านนอกกันบ้างดีกว่า นะครับผมนี่เม็ดอาร์คด้านนอกนะเห็นชัดเจนแบบนี้เรียงตัวสวยๆช่องไฟสวยงามนะครับผมเห็นครบทุกจุดไม่มีรอยโป๊สีมาเหลี่ยมสันสวยงามเช่นเดียวกันนะครับผมเท่ากับว่ารถไม่โดนรถไม่ช้ำกระจก part เดิมแท้จากโรงงานนะครับมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมโอเคมาดู ฝั่งห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าเริ่มกันที่เกสตูก่อนเลยแล้วกันนะครับผมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะดู VIP มากๆเลยนะ พี่ๆไม่ต้องไปแต่งเพิ่มก็ได้ครับผมขับแบบนี้ก็วิ่งรับงานได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปเสียเงินแต่งเพิ่มแล้ว นะครับผม คันนี้พร้อมมากดูด้านในได้เบาะหนังใหญ่ๆแบบนี้ครับผมแบบนี้เขาเรียกว่าเบาะอะไรผมไม่แน่ใจนะ หลายสำนักก็พูดต่างกันไปนะครับผมแต่ว่าได้เป็นเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนั่งสบายๆกันไปเลยนะครับผมนะตัวแอร์มีมาให้ครบทุกจุดแบบนี้นะครับผมปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับผม control เองได้ผนังบุมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย และตัวพื้นนะครับก็ไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มนะปูพื้นมาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยโดนมาแน่นอนถุงเครื่องมืออะไรมีมาให้ครบๆคันๆนะครับผมครบถ้วนแบบนี้เลย นะครับสภาพก็ถือว่าสะอาดสะอ้านใช้งานได้ตามปกตินะ ดูกันที่ ร่องประตูกันบ้างดีกว่าครับ ในตัวของบานสไลด์นี่ครับไม่มีตกร่องเลยนะเม็ดอาร์คมๆซีลยางแน่นๆเหนียวๆนี่ครับเม็ดอาร์คเห็นครบทุกจุดนะบอกเลยไม่ต้องแกะให้พี่ๆดูก็ได้นะครับผมเท่ากับว่ารถไม่มีโดนไม่มีทำสีไม่มีโป๊สีมานะครับตัวโครงสร้างรับประกันเลยนะครับผมนี่แบบนี้ มีการันตีให้30วันเลยนะครับผมนะสำหรับตัวรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะเพราะว่าเราคัดเกรดสภาพมาให้พี่ๆแล้วซื้อไปใช้งานเดี๋ยวไม่ต้องซ่อมเลยแม้แต่นิดเดียวครับผม นี่ให้ดูพยายามให้ดูแบบหลายๆจุดนะครับ หาตำหนิให้พี่ๆอยู่แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมาดู บานสไลด์กันบ้างนะครับผมสักเล็กน้อย นี่เลยนะครับผมไม่มีตกร่องแน่นอนนะแบบนี้ นี่ครับรอยต่อ สวยๆครับผมแนบเนียนสนิท นะไม่มีรอยเชื่อมรถไม่ได้มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับผมดูได้เลยเหลี่ยมสันสวยงามแบบนี้ สภาพถือว่าสมบูรณ์ครับผมพร้อมใช้งานนะ 100% เลยก็ว่าได้รถเกรด A ต้องเป็นแบบนี้ครับผมนะในส่วนของล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับผมยางปีใหม่ๆดูใหม่มาก นะครับดอกยางแน่นๆลึกๆแบบนี้เลย สวยๆงามๆเลยครับผมนะ ฝาท้ายอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่า รถค่อนข้างแน่นครับผม <laughs> ไม่มีที่จอดแล้วตรงนี้ก็ติดแล้วนะ นี่ครับแต่ว่าเดิมแท้แน่นอนนะตัวโลโก้ Toyota กับสติกเกอร์ Commuter อยู่ตรงกันนะครับผมเท่ากับว่ารถไม่มีการแกะไม่มีการโดนมาอย่างแน่นอนไร้ฝงไร้ฝ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมรวมถึงการปัดน้ำฝนใช้งานได้ตามปกติ นะครับ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่3มีมาให้เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมมาสรุปราคาให้พี่ๆฟังกันเลยแล้วกันคร่าวๆนะครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจตัว Commuter นะ แบบนี้ให้ดูสคบก่อน นี่ครับ นี่เลยถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะไม่มีการขายเกินราคาแน่นอนนะครับผม Toyota Commuter 3.0 D4D ปี 2018 คันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเองราคาก็สุดพิเศษครับผม 789,000 บาท นะครับคันนี้ 789,000 บาท ราคาไม่แรงเลยนะครับผมและก็ได้โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันอีกด้วยนะพี่ๆท่านใดนะสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหาบุ้มก่อนได้เลยที่ 0902989893 ครับผมนะ ของแถมมีให้อีกเพียบครับผม อยากได้ส่วนลดพิเศษต่อรองกันหน้ารถได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะรีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอฝากพี่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ด้วยนะครับผมนะรถตู้ยังมีอีก 80 คันเลยก็ว่าได้นะครับสต็อกรถตู้ตอนนี้นะเยอะมากๆ รอพี่ๆมาจับจองเป็นเจ้าของอยู่ช่วง high season แบบนี้พลาดไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ แถมยังไม่ต้องจ่ายค่างวดด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผม มีเฉพาะ dealer เจ้าใหญ่เท่านั้นที่ได้แบบนี้นะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมกันมาจนจบนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ